ขอร่วมปรบมือให้กำลังใจครับเอาพวกเรากรรมการคุ้มหน่วยหนิงสู้สู้หน่วยหนิง
พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสถานีตำรวจภูธรสะเดา และ ภาคีเครือข่ายทุกท่านครับครับในส่วนนี้ที่ได้นำเรียน ท่านประธานนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จ
การขับเคลื่อนโครงการนี้จะกระจายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภาคท้องถิ่น
สมหมายชุดชมสหรือชุดอะไรเราได้อสตรมาช่วยด้วยเราก็ผัดหมุนเวียนเราต้องพยายามให้เขามีส่วนร่วมแต่ชุมชนบ้านไผ่เนี่ยเป็นชุมชนตัวอย่างได้ครับสิ่งที่ผมเลือกก็คือชุมชนเนี่ยจำเป็นจะต้องได้รับการสนับสนุนสเองเห็นควรสนับสนุนอย่างยิ่งครับอีกอย่างก็คือถ้าเราได้
คุ้มท่านเป็นคุ้มสีขาวนะ ถ้ามีลูกหลาน ให้น้องไปบำบัด ดีไหม เพราะฉะนั้นต้องอย่าให้มีผู้เสพหน้าใหม่อ่ะของท่านล่ะครับมีกี่ครัวเรือนครับ
มีสิบเก้าครัวเรือนค่ะ ผู้ป่วยไม่มีค่ะ
ไม่มีแต่ผมสีขาวอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทำได้นะ ทั้งหมดนี่เป็นกรรมการผมได้เดินเข้าไปเนาะ พร้อมนะ
เพื่อมาติดตามน้องนะถามว่าพี่ยังไว้ใจน้องอยู่ไหมพี่ไว้ใจนะคะคนนี้ลูกสะใภ้แม่แล้วก็คนนี้ลูกชายแม่ค่ะ
สายสายสายชิงนะผมอ่าพี่นุ้ยพี่นุ้ย
อ่ามาเลยค่ะ
นะครับเนี่ยยั่งยืนมากนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเราได้เห็นแล้วว่าสิบหกรายวันนี้มาสองรายที่ผลไม่พบสารเสพติดนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะ
ผลตรวจออกมาเป็นสองขีดก็แปลว่านะครับไม่พบสารเสพติดในร่างกายนะครับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับก็ภูมิใจนะครับแต่คนที่ดีใจที่สุดก็คือคุณแม่ของหนุ่ยหนิงนะครับก็คงจะได้เห็นจากรอยยิ้มของท่านนะครับ
กอดลูกหน่อยนะขอร่วมปรบมือให้กำลังใจครับเอาพวกเรากรรมการคุ้มหน่วยหนิงสู้สู้หน่วยหนิง หน่วยหนิง ลูกมากเลยขอบ